มาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มือนี้จะมาเฮ็ดกับข้าวเมนูแบบง่ายๆ ง่ายอีกแล้ว <laughs> วันนี้เราจะมาทำเมนูยำไข่นี่ อุ้ยไข่กับสีขี้ไหลแน่บ่เป็นอย่างดักนะทุกคนค่ะ มาเดี๋ยว อุ้ยโย <laughs> อ่ะ อันนี้เขาตั้งหม้อไว้แล้ว อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต รีไฟลงก่อนเด้อแห้งหด นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไข่ก่อน ใส่มือเลยขออนุญาตใช้มือเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะแบบล้างมือแล้วนะ นี่ ตัดไข่แบบนี้ กระดึน ว้าว ไข่แบบดี ไข่กำลังดีเลยทุกคน นี่ ขออนุญาตเรียงก่อน เรียงก่อน นี่นะคะ อันนี้ค่ะ อันที่ไล่กัน เอาไว้ตรงกลางสิเลย ไม่ต้องตัดนะคะ ไข่ก็คือสุกตามความชอบนะทุกคนนะบ่ได้แบบว่าซีเรียสว่าต้องเป็นแบบแบบนี้นะคะ โอ้ คือเป็นจังซี่
ใส่เป็นหน่วยโลด
เออ หรือว่าจะใส่เป็นหน่วยเลย บอสจะใส่เป็นหน่วยมันก็จะเข้ากับตองลาดไงเธอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ทุกคน ใส่เป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้ด้วยค่ะ อันนี้หมายใช้เป็นไข่ไก่ห้าฟองนะจ๊ะนี่ โอ้ ก็เป็นอย่างดอกเนาะ เข้าปากคือเก่าหั่นล่ะว่า
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ว้าว แค่นี้ก็น่ากินแล้ว ไม่ต้องทำหรอกเธอกินเลย เดี๋ยว มันคือเฮียสิ ขอเรียกล้างมือแป๊บนึงทุกคน
<laughs>
แบบนี้ก็ได้แล้ว มาบัดตอนนี้ อันดับแรกเข้าสิมาลวกหมูก่อน แล้วเราก็ค่อยมาทำน้ำยำนะ นี่ค่ะไข่ของเรา แบบว่า
ใครยัง
ไข่ <laughs> ไข่ไก่ง่าย อันนี้เครื่องปรุง เดี๋ยวเอาหมูลงลวกก่อนนะคะ มันนี่สิอุจุอาจะบอกใช่ปะ
บ่
นี่ ลวกหมู ลวกหมู ลวกหมูให้สุกด้วยค่ะทุกคน เราจะทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่ะ ยำไข่หมูสับ หรือว่ายำหมูสับไข่ หรือว่ายำไข่ใส่หมูสับ หรือว่าอย่างสักอย่างนี่แหละ เออ ตั้งชื่อให้แน่กันแล้วกัน <laughs> นี่ เดี๋ยวทิ้งไว้แบบนี้ก่อนมา ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำยำนะคะ น้ำยำเราก็ง่ายมากทุกคน วัตถุดิบไม่เยอะ นี่ ไม่เยอะ <laughs> บอกไปว่าขันนี้ว่าว่าหลาย โอ้ยตายแล้ว น้ำตาลเนี่ยไม่มีน้ำตาล บะหมี่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวแม่ก็ใส่น้ำตาลปกตินี่แหละค่ะ แล้วแม่ก็จะมาใส่ตัวนี้นะ นี่ น้ำปลา ประมาณนี้ก่อน แล้วก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนิดหน่อย เล็กน้อยนะคะ อ่า โอเค บัดนี้ก็สิมาบีบบักนาวบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใส่พริกก่อนดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวเราต้องโคเล่ก่อนว่ะ บีบมะนาวก่อนเนาะเธอ <laughs> มือพันกันไปหมดเลย อ่ะ บีบมะนาวดูก่อน นี่
แม่ครัวคืออุจุอาจะ
อุจุอาจาแห้งจ้า
สุกบ่น้อหมูไฟข้อย
สุกอยู่ เรากว่าเราจะทำน้ำยำเสร็จไงเธอ อู้เซตเสือโลด นี่ทุกคน น้ำยำ อันนี้คือว่าท่านไหนแล้วเด้ เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกนะคะพริกก็เป็นพริกสดหั่นนะจ๊ะพริกชี้ฟ้าหั่นเลย แล้วก็ซิมีหอมแดงแล้วก็ขึ้นช่ายเดี๋ยว เก็บไว้อันนึง <laughs> เอาไว้ใส่ ข้างหน้ามันนี่ทุกคน รู้สึกว่าน้ำจะน้อยวะเธอว่า น้ำสิหน่อยอยู่ดอกเนาะเพราะเขาต้องใส่หมูอีกไงเธอ ใส่อย่างดีปะ
ใส่ปลาแดก
อุ้ยใส่อยู่ดิ อุ้ยมันอร่อยแล้วนะ เอาดีๆคือมันอร่อยแล้วเธอ มาบะหมี่หมูนี่ไงเอาหนำเอาหนำในหมูใส่เนาะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้นะคะ ตักหมูใส่แบบนี้นะคะทุกคนเมนูนี้จะบอกว่าง่ายที่สุดในโลก นี่ค่ะนี่ค่ะ วู้ เดี๋ยวเทน้ำใจจักหน่อยเนาะให้มันแบบพอมีน้ำเอาไปแต่สดจังสินะ เออ รสชาติก็คือปรุงตามใจชอบเลยนะจ๊ะแม่แม่จ๋า นี่ หรือว่าขันผู้ใดอยากใส่เป็นพริกผงก็ได้นะคะทุกคนในน้ำยำของเราเดี๋ยวนะเธอเราขอชิมนิดนึง
ยำไข่หรือยำหมูอะ
<laughs> ช็อตฟิวเกิน อร่อยแล้วอ่ะ มาแบบตอนนี้บอกน้าเขาบ่ได้ใส่หลายซ้ำอุ้ยอุตส่าห์เตรียมมากบอกอย่างดี อะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่เดี๋ยวอันเนี้ยไว้ฝั่งเดียวกันดีกว่า อุ้ยมาแล้วนะทุกคนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเขาเครื่องเขาเครื่องก่อนเด้อค่ะแล้วก็จะมาตักหาบเลย เดี๋ยวนะทุกคนค่ะนี่ มันก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสิบ่ใส่น้ำหลายดอกอย่ามันหล่นถ้วยหล่นจาน
เทลงหมดโลด
ไม่นะมันเยอะเกินไง แต่ใครจะบ่ใส่น้ำซะเนาะ <laughs> ใจเย็นๆแหมเออย่ำย่ำไข่หรือย่ำหมูเธอ นี่นะ ขออนุญาตเอาสีบางๆแม่จังหน่อยด้วยค่ะเด้อไม่เป็นไร นี่ทุกคนอุ้ยน่ากินเกินเดี๋ยวนะนี่อันน้อยๆของเรา นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยทุกคน ยำไข่หมูสับของเราค่ะน่ากินเวอร์นี่เห็นไหม หน้าตาดีเลยนะ ชิมไหม ชิมไหมเธอ กินกับข้าวก็ได้กินกับแกล้มก็ได้ทุกคนคือมันเลิศมาก ข้าวปรุงรสชาติตามใจชอบไงเนาะ จิ้มหมูกัน อืมอร่อย อร่อยแบบตะโกนอร่อยมากทุกคนค่ะไป กินข้าวค่ะ